ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกทุกคนทุกท่านนะคะ เช้านี้พบกันเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า พ่อกับแม่เขารดน้ำสวนไว้รอแล้วอิ๋วออกไปขายของแต่ตี 5กลับเข้ามาแล้ว8 โมงเช้านะคะ เป็นเวลาที่เหมาะมากๆที่อิ๋วจะต้องทำการบำรุงดูแลพริกกับมะเขือของอิ๋วช่วงนี้กำลังออกดอกให้ผลผลิตนะคะ เดี๋ยวพาดูก่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราอยู่กันที่ป่าพริกนะคะ วิธีการปลูกให้ออกลูกออกดอกเยอะๆนี้อิ๋วมีอยู่ในคลิปวิดีโอ ที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนเข้าไปดูได้นะคะอิ๋วมีพริกหลากหลายชนิดเลยมีทั้งพริกจินดาแดง พริกขี้หนูสวนพริกหยวก พริกชี้ฟ้าอะไรประมาณมีหลากหลายมากนะคะ ในสวนของอิ๋วแต่ว่าอิ๋วจะใช้สูตรการบำรุงเหมือนกันทุกตัวทุกชนิดทั้งพริกทั้งมะเขือนะคะ อิ๋วจะพาเพื่อนๆพ่นทางใบเพื่อเพิ่มสารอาหารธาตุรองเพิ่มให้กับพืชเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเขากินอาหารเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆบำรุงไม่ดี ดอกและผลเขาจะหลุดร่วงนะคะ เขาจะกินอาหารเยอะมากๆ เหมือนคนท้องค่ะ เหมือนคนท้องเนาะหิวเก่งกินเก่งอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้ากินอดๆอยากๆกินไม่ดีบำรุงไม่ดีลูกในท้องก็ไม่อยู่หรืออยู่ไปก็ไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเป็น คนก็คงจะแท้งลูกเนาะถ้าเป็นต้นไม้ก็หลุดร่วง เขาเพื่อเขาไม่มีสารอาหารที่เขาจะไปบำรุงหรือกินหรือจะโตออกมาให้ได้คุณภาพเขาก็ต้องสลัดตัวเองออกนะคะ เพื่อรักษาต้นแม่เขาไว้นะคะ เป็นปัญหาคือพริกมะเขือหลุดร่วงเป็นปัญหาที่ ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ อิ๋วศึกษาดูแล้วถามอาจารย์ถามผู้รู้แล้วปรากฏว่าถ้าเกิดว่าพริกเราไม่มีโรค อะไรที่เกิดเช่นผ่าดูในเนื้อพริกแล้วไม่มีหนอน ซึ่งถ้ามีหนอนนี่คือเกิดจากแมงวันทองนะคะ หรือเป็นเกิดจากเชื้อไวรัส หรือเกิดจากเชื้อราอะไรพวกนี้ถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีโรคพวกนี้ เพื่อนๆรู้เลยว่า พริกมะเขือเราขาดสารอาหารนะคะ เราให้อาหารเขาไม่เพียงพอนะคะ ที่ผ่านมานี่อิ๋วสอนเพื่อนๆให้อาหารทางรากนะคะ วันนี้อิ๋วจะมาเพิ่มคือ ให้ พ่นฮอร์โมนทางใบนะคะฮอร์โมนทางใบที่อิ๋วใช้ วันนี้เนี่ย ก็จะเป็นน้ำหมักปลาแล้วก็ผงชูรส เพื่อเร่งการออกดอกแล้วก็ไปเพิ่มแป้งเพิ่มอะไรเพราะว่าในกรด ในชูรสอะค่ะเวลาเขาละลายน้ำแล้วเขาจะมีสารอาหารตัวหนึ่งที่พืชสามารถเอาไปกินได้เลยเขาเรียกกรดอะมิโนเนาะ พ่นไปปั๊บเขากินได้ปุ๊บ เอาไปสร้างแป้งสร้างอะไรหรือว่า ไปบำรุง อะไรได้ในทันทีเลยอะค่ะ มันก็เป็นของที่หาง่ายอยู่ในครัวเรือนเราเขาก็เลยนิยมเอามาใช้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ใช้ตัวนี้มันก็จะมีแบบว่าในเอกชนนะคะเขาก็จะทำออกมาเยอะหลากหลายแบบเลยเป็นพวกธาตุอาหารรองที่พืชต้องการช่วยเร่งผลเร่งดอกเพื่อนๆไปหาเดินช้อปปิ้งดูได้เลยค่ะว่าเขามีอะไรบ้างค่ะทุกอย่างพวกนั้นน่ะดีทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงที่อิ๋วแนะนำชูรสนี่คือแบบว่ามันเราหาง่ายเนาะเราหาง่ายแล้วก็พอเอามาใช้แล้วเราใช้อัตราส่วนที่เหมาะสม มันก็จะใช้ได้แล้วก็มีคุณสมบัติเหมือนกันกับพวกที่เขาทำแบบราคาแพงออกมานะคะเพียงแต่เขาไม่ได้บอกเราแค่นั้นเองว่าเขาจะใช้แบบไหนบ้างนะคะ เอาละค่ะอิ๋วจะพาเพื่อนๆไปพ่นกันเลยถังที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือ20 ลิตรนะคะอิ๋วใส่น้ำไว้แล้วนะคะแล้วอิ๋วก็ใช้น้ำหมักปลาน้ำหมักปลานี่อิ๋วกรองแล้วนะคะเพื่อนๆกรองให้ดีๆนะคะมันจะมีไขมันเยอะนะคะใส่เข้าไปทั้งหมด4ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ช้อนโต๊ะก็คือช้อนแกงช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะช้อนซดน้ำแกงเนี่ยนะคะ ตักใส่4ช้อน นี่อันนี้มันจะมีที่กรองแล้วนะคะ ใส่4รอบ ค่ะแล้วก็ใส่ชูรสไป1ช้อนชาค่ะไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะเพราะมันจะมีสารบางตัวถ้าเขาใส่เยอะเกินไปก็จะไป ถ้าเป็นพืชระยะเริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะไป สกัดไม่ให้ ยังไงอะ มีสารยับยั้งการออกรากด้วยนะคะไอ้ตัวนี้ถ้าใช้เยอะเกินไปก็ไม่เหมาะนะสำหรับพืชที่อยู่ในระยะเริ่มต้นนะคะเหมาะสำหรับพวกที่ออกดอกออกผลแล้วนะคะในผงชูรสเนาะ นี่ของอิ๋วก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อีก2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่กะเอาเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าใช้ในการลดรากเพื่อนๆใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะแต่นี่อยู่ว่าถ้าพ่นใบแล้วเขาจะเป็นแบบบอบบางนิดนึงอีกกลัวใบเขาจะไหม้นะคะ ใส่เท่านี้ถ้าเพื่อนๆมีพวกน้ำส้มควันไม้หรือ สารไล่แมลงอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ผสมเข้าไปในรอบเดียวไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะเวลาที่เหมาะสมในการพ่น เพื่อบำรุงนะคะเพื่อบำรุงนี่ปากใบเขาจะเปิดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะพระอาทิตย์ขึ้น เวลาที่เหมาะสมก็คือ6โมงเช้าถึง9โมงเช้านะคะจะเหมาะสมมากๆปากใบเขาจะเปิดพอดีพอดีเลยค่ะแต่เขาจะเปิดกว้างสุด ในช่วง10โมงถึง11โมงนะคะเพื่อนๆก็เลือกเอาแต่ถ้าร้อนจัดเกินไปก็ไม่ควรนะคะใบเขากินเยอะเกินไปเดี๋ยวใบเขาไหม้นะคะ อิ๋วจะเลือกเป็นเวลาเนี่ยแหละ8-9 โมงเช้าตามเวลาที่ตัวเอง พร้อมนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปพ่นกันค่ะ มาสวนพริกหน้าบ้านสวนพริกสวนนี้นี่ตากับยาย เป็นคนดูแลนะคะคุณยายเคยได้สอนวิธี ปลูกไปแล้วเรียบร้อยนะคะปลูกยังไงให้ดกให้งามเพื่อนๆย้อนดูได้นะคะนี่อิ๋วก็จะพ่นไปอย่างนี้นะคะปากใบเขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแดดอ่อนๆเช้าๆเนี่ยเหมาะมากๆไม่ควร9 โมงไม่ควรเกิน9 โมงเช้านะคะเพื่อนๆนี่อิ๋วจะพ่นอย่างนี้ ให้ทั่วนะคะปากใบเขาจะอยู่ด้านล่างใบนะคะเพื่อนๆพยายามสะบัดช้อนให้ ใต้ใบ คอยสังเกตดูค่ะถ้ามีลูกร่วงแสดงว่าอาหารเขาได้ไม่พอนะคะแต่ทั้งนี้จะต้องดูว่าไม่ใช่ เกิดจากโรคนะ ถ้าเกิดจากโรคเพื่อนๆผ่าดูค่ะถ้าเขาร่วงผ่าดูข้างในแล้วมีหนอนแสดงว่าเกิดจากแมงวันทองนะคะแมงวันทองเขาจะไปหยอดใส่เนี่ยเขาจะมาตอมเวลาเนี่ยเวลาเขาออกดอกนี้ใช่ไหมคะแมงวันทองเขาก็จะ เข้าไปไข่ใส่ในช่อดอกเขานะคะแล้วพอโตมาแล้วไข่เขาก็อยู่ในนั้นน่ะ จนพอ ลูกใหญ่โตสุกพร้อมจะนั่นแล้วเขาก็จะร่วงออกแล้ว ร่วงลงมาแล้วหนอนก็จะอยู่ในนั้นน่ะแล้วถ้าเราทิ้งไว้ใต้ล่างนี้เขาก็จะขยายพันธุ์ต่อออกมาเป็นแมงวันต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันร่วงเยอะๆลงเพื่อนๆก็เก็บไปทิ้งข้างนอกแปลงค่ะ อันนี้ของอิ๋วนี่ ปลูกผสมผสานเลยนี่อันนี้เห็นไหมคะพริกหยวก อันนี้เก็บขายทุกวัน พริกหยวกพริกหยวกกับพริกขี้หนูอยู่ด้วยกันเพื่อเห็นไหมคะ อันนี้พริกขี้หนูสวนแท้ๆค่ะลูกเล็กๆแต่หอมแล้วก็เผ็ดมากๆอันนี้คุณยายปลูกหน้าบ้านเลย นี่มะเขือเทศก็ใส่ได้เพราะไอ้พวกนี้ก็ กำลังออกลูกออกผลเหมือนกันนะคะมะเขือเทศก็เหมือนกันถ้าได้อาหารไม่พอดอกก็จะร่วงนะคะ มาดูใกล้ๆพริกขี้หนูค่ะผลงานของคุณยาย นี่สาเหตุที่ปลูกผสมกันไปคือตอนนั้นเราไม่พร้อมเราเพาะเบี้ย อันไหนได้ก่อนแล้วก็ใส่อันนั้นเข้าไป <laughs> มันก็เลยออกมาผสมผสานแบบนี้ นี่ แต่ช่วงนี้ของพริกอิ๋วยังไม่ทันได้แดงเพราะว่าอิ๋วเร่งเก็บเป็นพริกเขียวไปขายค่ะที่ภาคอีสานของเรานี่ พริกเขียวก็ขายดีเอาไปตำแจ่ว นี่ค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมมีคลิปหนึ่งที่คุณยายปลูกใส่ในโอ่งค่ะอันนี้เขาให้ผลผลิตแล้วเห็นไหมคะ นี่ลูกกำลังดก ทีแรกก็ว่า ของอิ๋วนี่ร่วงเยอะ แล้วก็อิ๋วก็ไปศึกษา ดู เขาบอกว่ามันกินอาหารไม่พอค่ะเพื่อนๆเนื่องจากว่าเขาดกมากกินอาหารไม่พอเขาก็จะสลัดตัวเอง เพื่อรักษาต้นแม่เขาไว้นะ ลองหาสารพัดสูตรไปใช้ดูค่ะ เพราะว่าพวกสูตรน้ำหมักทั้งหลายนี่จะเป็นธาตุอาหารรองนะคะธาตุอาหารหลักก็จะมี NPK ที่อิ๋วเคยสอนแล้วก็ ให้ดูแลไปตามระยะ พืชระยะต่างๆนะคะ ระยะแรกก็เราก็ใส่ไนโตรเจนเข้าไปใช่ไหมพอระยะที่สองเขาจะเริ่มจะ เติบโตเป็นสาวเขาก็จะ ต้องมี สะสมแป้ง สะสมอาหารเตรียมตัวที่จะท้อง ที่จะออกลูก แล้วก็ใส่โพแทสเซียมเข้าไปเพื่อให้ ออกลูกออกผลติดลูก นี่เห็นไหมอันนี้พริกเป็นช่อค่ะเพื่อนๆเห็นไหม แต่ถ้าได้ครบทั้ง3ตัวแล้วเพื่อนๆต้องรู้ว่า ธาตุอาหารที่พืชกินน่ะไม่ได้มีแค่ธาตุอาหารหลักนะคะเขาจะมีธาตุอาหารรองแคลเซียมโบรอน สังกะสี แมงกานีสอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งดินแต่ละที่แต่ละตัวเวลาเพื่อนๆปรุงเวลาเพื่อนๆปลูก แต่ละที่แต่ละสถานที่มันก็จะไม่เหมือนกัน ธาตุอาหารจะมีไม่เหมือนกันทุกคนแต่ละคนมันต้องใช้แบบประสบการณ์ตัวเองศึกษาด้วยตัวเองนะคะว่าพืชเราเป็นแบบนี้เจอแบบนี้แล้วต้องทำยังไงเราปลูกแล้วทำไมไม่ได้ดกเหมือนพี่อิ๋วทำไมของหนูถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า พื้นที่แต่ละคนมันแตกต่างกันบางทีสูตรเหมือนกันเป๊ะอาจจะปลูกได้ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปสวนมะเขือกันค่ะ บางทีความรู้ต่างๆที่เราร่ำเรียนมานี่ สูตรอะไร มันมีตายตัวแต่บางทีเราก็ต้องพลิกแพลงเอานะคะว่ามันจะเหมาะสมกับ พืชของเราในที่ที่ของเราหรือเปล่า บางคนศึกษามาบางทีตัวเองก็เป็นดินที่ดีแล้วปลูกยังไงมันก็งามอยู่แล้วบางทีก็ บางคนก็ดินแย่จังปลูกยังไงก็ไม่งามอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีหลากหลายปัญหาเนาะ แต่ของอิ๋วนี่กว่าจะได้แบบนี้นี่คืออิ๋วอยู่กับเขามา8 ปีนะคะเพื่อนๆดินผืนนี้ที่แรกก็เป็นแบบดินทรายเสื่อมโทรมนะคะเป็นดินที่ปล่อยทิ้งร้างและแถมพื้นที่ตรงนี้นี่มันอยู่ริมถนนใช่ไหมคะ คุณตาพ่ออิ๋วก็เอาหินลูกรังมาโรยค่ะ ข้างล่างนี่ขุดลงไปก็เป็นหินลูกรังนะคะแต่อิ๋วเอาดินที่ดีหน่อยค่ะเอามาโปะข้างหน้าแล้วก็ปลูกนะคะ แล้วก็อาศัยว่าเราก็คุมฟางให้หนาๆนะเพื่อนๆ คุมฟางให้หนาๆใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์อยู่ตลอด แล้วก็แรกๆมันก็ไม่ดีค่ะแต่มันก็จะค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็ ดีไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆดินเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใส่เคมีอย่างเดียว เคมีนี่ใส่แป๊บเดียว พืชผักของเราก็กินแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไปหมดไปกับพืชผักเรานะคะมันก็จะไม่ได้อยู่ในดินเนาะ แต่ถ้าใส่เป็น ปุ๋ยคอก มันก็จะยิ่งใส่ยิ่งงามเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วก็จะทิ้งกากอาหาร อะไรทั้งหลายแหล่ผสมอยู่ในดินทำให้ดินจากที่เสื่อมโทรมมันก็จะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่พริกพวกนี้นี่ปลูก เพาะอิ๋วเพาะเองหมดเลยค่ะ นี่เพื่อนบวบของอิ๋วกำลังฟื้นฟู ที่ทำค้างไว้เพราะว่า ไอ้หน้าแล้ง นี่เราจำเป็นจะต้องมีค้างพวกนี้ไว้แทนสแลนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยข้างล่างนี่ตอนสายๆมา เพื่อนๆมาดูเถอะเหี่ยว เหี่ยวแบบน่าสงสารเลยนะคะ อันนี้สวนสะระแหน่อิ๋วเคยสอนวิธีไปแล้วนะคะวิธีปลูก นี่สวนนี้ก็เคยนำเสนอแล้วนะคะอิ๋วจะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด พื้นที่เล็กๆของเราเนี่ย ถ้าเราจัดการบริหารพื้นที่ดีๆ ปลูกให้ได้เยอะที่สุดเพื่อนๆก็จะสามารถมี สินค้าไปขายให้หลากหลายที่สุดได้นะคะนี่เห็นไหมของนี้ สวนนี้นี่เคยนำเสนอเป็นพื้นที่หนึ่งงานนะคะข้างบนอิ๋วจะปลูกเป็นบวบงูตอนนี้กำลังให้ผลผลิตนะคะ สูตรที่อิ๋วบอกไปเมื่อกี้นี้ใช้ได้ทุกตัวเลยนะอิ๋วใส่ทั่วทั้งสวนเลยนะคะไม่มีเว้นเลย นี่มะเขือ นี่มะเขือ คางกบค่ะ